บลูเบอร์รี่ปีนี้ดกมากๆเลย บลูเบอร์รี่ปี สองพันสอง ดกมาก ประเดิมวันแรกก็ได้เยอะมากเลย ประเดิมวันแรกของปี สองพันสอง เรามาเก็บบลูเบอร์รี่กัน เก็บบลูเบอร์รี่ วิธีเก็บบลูเบอร์รี่ เราค่อยๆตักเอา เราค่อยๆตักเอา บลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ที่ลูกนิ่ม เราก็ค่อยๆตักเอา อย่าให้ลูกบลูเบอร์รี่แตก ลักษณะของบลูเบอร์รี่ป่า นี่คือทั้งหมดของบลูเบอร์รี่ป่า ปี สองพันสอง ดกมาก ดกทั้งป่าเลย สำหรับปี สองพันสอง ดูต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ดกมากๆเลย ให้ดูก่อน ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บค่ะ ดก ดกจริงๆ เราก็มาเก็บเอาเลยค่ะ ค่อยๆตักทีละ ทีละสี่ลูก ห้าลูก เพราะว่าบลูเบอร์รี่จะได้ไม่แตก นี่อีก ให้ดูอีกค่ะ มันดกมากๆเลยสำหรับบลูเบอร์รี่ปี สองพันสอง ดกทั้งป่าเลย ลักษณะของต้นบลูเบอร์รี่ก็จะเป็นต้นเตี้ยๆติดดิน ต้นไม่ใหญ่ เราต้องนั่งเก็บเอาต้นไม่ได้สูง ต้นเตี้ยๆ เรานั่งเก็บเอา เราต้องนั่งเก็บเอา ตักค่อยๆจะได้ไม่แตก ลูกบลูเบอร์รี่เป็นลูกนิ่ม ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเราตักเยอะไปจะแตก เราต้องค่อยๆตัก ทีละสี่ลูกห้าลูก บลูเบอร์รี่จะได้ไม่แตก ให้ดูอีก ให้ดูว่ามันดกจริงๆ ก่อนที่เราจะเก็บเราให้ดูอีก ประเดิมวันแรกของปี สองพันสอง เราได้เยอะมากๆ สำหรับบลูเบอร์รี่ ดกทั้งป่าเลย ดกมากๆ เราก็มาเทใส่ถังไว้ นี่คือบลูเบอร์รี่ค่ะ เราให้ดูบลูเบอร์รี่ปี สองพันสอง บางป่าก็จะดกมากๆ บางป่าก็ ก็จะดกประมาณนี้ ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าดก แต่จะไม่ได้ดกมากๆ ก็ ก็จะดกประมาณนี้ก็ถือว่าว่าดกเหมือนกัน สำหรับบางป่าก็จะบางๆตาแบบนี้ สามชั่วโมงแรกเราก็เก็บได้ประมาณนี้ เราเก็บสามชั่วโมงแรกเราได้ห้าถัง อันนี้คือสามชั่วโมงแรก พอผ่านไปสี่ชั่วโมง เกือบห้าชั่วโมงนะ เราก็ได้ประมาณเจ็ดถัง อันนี้ผ่านไปเกือบห้าชั่วโมง มันดกปีนี้ ปีนี้มันดกมาก เราก็เก็บได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ทั้งวันของเรา เราก็เก็บได้ประมาณนี้ ทั้งวันของเราก็โดยประมาณ สิบ สิบสี่ชั่วโมง เรามาเก็บบลูเบอร์รี่ทั้งวัน สิบสี่ชั่วโมงเรา เราก็ได้ประมาณเนี้ยได้เยอะมากเลย สำหรับบลูเบอร์รี่ ปี สองพันสอง เราก็มาทำความสะอาด ขาย อันนี้คือเราเลือกเอาเฉพาะลูกดีๆ ลูก ลูกไม่ดีเราก็ไม่เอา เราทำความสะอาดขาย เราเลือกเอาลูกดีๆมัน ลูกเน่าเราก็ไม่เอา เราก็เอาทิ้ง เราก็ขายอยู่ที่ถังละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สำหรับการขายของเรา เราขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อถัง วันหนึ่งเราเก็บได้เท่าไหร่เราก็ได้ขายเยอะนะ เราเราเก็บได้ ยี่สิบ ถังเราก็ขายได้ประมาณ สิบห้า ถัง เพราะว่าเรามาเลือกคลีนเอาขยะออก ถังละ พันแปดร้อย ค่ะ